ค่ะนักเรียนม วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณค่ะ เรานัดหมายไว้ว่าเราจะสอบบทที่สี่กันนะคะก็ครูได้ส่งลิงก์ตั้งแต่ วันอังคารเพราะว่ามีสองทับหนึ่งอ่ะ ในกลุ่มไลน์นะคะกลุ่มเฟซยังไม่ได้ส่ง เดี๋ยวจะส่งวันนี้เราเปลี่ยนรูปแบบการใหม่การเรียนใหม่เป็นแบบ Google Meet ไม่ใช่ ไลน์ แล้วนะคะนักเรียนก็มีเมลกันทุกคนแล้วม สอง เหลือแต่ เข้ามาใช้งาน ใครลืมรหัสไม่ได้ยืนยันเมลก็ แจ้งไลน์ส่วนตัวได้นะเดี๋ยวจะรีรหัสให้นะคะขออนุญาตแชร์หน้าจอค่ะ แชร์หน้าจอนะคะ นี่อะไร ทุกคนกำลังแชร์หน้าจอ ไปที่สองทับสองเนาะครูส่งไปแล้วนะเมื่อวัน อังคารนี้หรือวันพฤหัสเนี่ยเราเรียนเรื่อง มัลติมีเดียการออกแบบ portfolio ส่วนตัววันนี้ ทดสอบออนไลน์ Google Form ในชั่วโมงเรียนบทที่สี่หลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ ยี่สิบ ข้อ สิบ คะแนนนะคะ ครูโพสต์ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ในกลุ่มไลน์นะช่องทางในการเรียนของเรามีเยอะแยะไปหมดเลยนะใครจะบอกว่าเข้าเรียนไม่ได้ไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่า ครูสร้างหมดทุกสิ่งอย่างทั้งใน Facebook ในเมลในกลุ่มไลน์มีหมดเหลือนักเรียนเข้ามาเรียนเอง นะคะ เตรียมตัวให้พร้อมเวลาถึงเวลาเรียนก็เข้ามาเรียนตามเวลา ก็เรียนเรียนเสร็จทำงานครบก็มีคะแนนแน่นอนอ่ะ ส่งแล้วนี่ขออภัย เนี่ยค่ะทำแบบทดสอบบทที่สี่ อ่ากดเข้าไปเลยม สองแบบทดสอบออนไลน์บทที่สี่หลักการทำงานของระบบคอมพิวเตอร์ยี่สิบข้อสิบคะแนนคำสั่งให้นักเรียนคลิกเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวยี่สิบข้อสิบคะแนนทบทวนบทเรียนทุกครั้งที่หลังจากเรียนหรือก่อนเรียนจะส่งลิงก์สสวทไปให้ในหา YouTube นะคะก็จะเป็นอาจารย์ของโรงเรียนอื่นสรุปเนื้อหาในหนังสือทั้งหมดเลยน่าจะเข้าใจอาจจะต้องดูก่อนสอบหรือก่อนเรียนก็ได้หรือหลังจากเรียนแล้วหลังจาก หลังจากสอบแล้วมันก็ไม่มีผลอะไร ต้องต้องดูก่อนสอบเพื่อจะได้เป็นการสรุปเนื้อหาไปในตัวนะคะถ้านักเรียนคลิกดูคะแนนแล้วได้ต่ำกว่าสิบให้คลิกทำข้อสอบใหม่จนกว่าจะผ่าน นะคะใครที่ครั้งแรกได้เก้าสอบใหม่ได้สิบแปดก็ได้แค่ห้าคะแนนคะแนนครึ่งเดียวนะคะแต่ถ้าครั้งแรกได้สิบเจ็ด สิบแปดก็ได้เก้า นะได้เก้าได้แปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มสิบคะแนน นะครั้งแรกครั้งเดียวแล้วครูก็แคปหน้าจอบทที่สี่ไปด้วยว่าเราเรียนอะไรนะคะในหนังสือใส่ชื่อสกุลชั้นแล้วก็เลือก ข้อใดเป็นองค์ประกอบของระบบคอมพิวเตอร์ข้อหนึ่งถึง ข้อยี่สิบกดส่ง คิด นิดหนึ่งไม่ได้จำกัดเวลาอะไรใดๆทั้งสิ้นขอให้ตั้งใจหายใจเข้าหายใจออกไม่ใช่กดกดกดแล้วก็โอ๊ยได้เก้าทำไมกดกดแบบมั่วมาไม่เอามันไม่เกิดการเรียนรู้เราก็ต้องสรุปบทเรียนอะไรไม่รู้ก็ ศึกษาข้อมูลหาคำตอบมาเพราะว่าไม่ได้จำกัดเวลานะคะกดส่งแล้วก็ดูคะแนนได้เลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะวันนี้มีแค่นี้ นะคะ เดี๋ยวครูต้องไปอบรมต่อด้วย นะ นักข่าวเรียนรู้ทำข้อสอบแล้วหรือยังคะ
ทำแล้วค่ะ
ผ่านยังผ่านไหม
ผ่านค่ะ
ประดาทำหรือยัง
ยัง
อ่าเดี๋ยวทำเลยธนตะวันทำหรือยัง
ทำแล้วค่ะ
อ่าโอเควันนี้ส่งตัวแทนมาเรียนห้องสอบ <laughs> อ่าผ่านแล้วเนาะอ่ะทีนี้ ก็มีแค่นี้ละเป็นการส่งตัวแทนมาเรียนที่ดีมากเลยอยากได้รู้ว่าโอ้ยังมีสองทับสองอยู่นะผู้ชายนี่ประกรณ์ไปแล้วเมื่อกี้นี้ก็เข้าไปทำข้อสอบได้เลยจ้างั้นแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ